สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Beauty นะคะวันนี้เราจะมาตามรอยทิชานะคะ แล้วก็เราจะมาย้อมสีผมตามทิชานะ ย้อมกันเองนะคะ ไปเลย เริ่ม
สีที่เราจะใช้ในการย้อมครั้งนี้นะคะ ก็คือสีแดงทับทิมนะคะ เอ สองศูนย์ ของเบอร์ลีน่านะคะ หนึ่งกล่องก็จะมีสองชิ้นนะคะ อีกหนึ่งอันจะเป็นครีมย้อมผม อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นพวกครีมบำรุงหรืออะไรของเขาสักอย่างนี่แหละ เราก็นำขวดน้ำนะคะ มาตัดมาผสมสี เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่คนสีมานะคะ เขย่าเขย่าเทลงไปเลยให้หมดขวด แล้วก็นำมาคนให้เข้ากันนะคะ สีบีบเอาให้หมดเลย เพราะว่าซื้อมาแค่กล่องเดียว มันอาจจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาซ้ำอีกรอบนึง แต่ก็เหม็นมากนะ ถ้าใครเซียนแล้วก็สามารถย้อมเองได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เซียนก็ไปร้านแนะนำไปร้านดีกว่านะ พอได้มาแล้วเราก็จะมาคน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 ให้เข้ากัน พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนการย้อมผมนะคะ เราจะไม่ใช้ไอ้น้ำชโลมผมก่อนนะ เราก็จะย้อมไปเลย แต่ก่อนจะย้อมแนะนำให้หาอะไรมาคลุมที่คอหรือว่าคลุมที่ไหล่ก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะเปื้อนเสื้อเปื้อนคอ ถ้ามีอะไรครอบหูไว้ก็ครอบได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหูเปื้อนนะ มันสีมันจะติดที่ผิวหนังเรา มันจะล้างออกยาก แล้วเราก็จะมาแบ่งผมนะคะ ครั้งแรกเราจะย้อมแค่ครึ่งหัวก่อน เราก็จะแบ่งครึ่งหัวไว้ก็คือช่วงบนนะคะ เราจะเก็บไว้ เราก็จะย้อมช่วงล่างก่อน แนะนำให้ทำที่เน้นที่ปลายผมเยอะๆ เพราะว่าถ้าเราแบบย้อมด้านบนก่อนนะ สีมันจะเข้มกว่าด้านล่าง เพราะว่าโคนผมเป็นอะไรที่แบบผมมันยังอ่อน เดี๋ยวสีมันจะแดงเกินนะคะ แต่สีแดงมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเราดำและนี่คือสีที่ได้จ้า สวยมาก เป็นประกายแดง แดงทับทิมที่แท้ทรูนะจ๊ะมาซ้ำอีกรอบ
ต้อง
ทิชากี่โมง ทิชาได้หรือยัง เออ เหมือนไหม เหมือนอยู่เนาะ